สาระงานช่างวันนี้นะครับ จะพามาต่อปลั๊กไฟสามช่องนะครับ เราจะมีวิธีการต่อและพ่วงเข้าหากันอย่างไรนะครับ กดติดตามแล้วเราไปชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องสาระงานช่างกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกันประจำทุกวันนะฮะ อ่า ในวันนี้นะครับ ผมก็กำลังทำการเดินไฟบ้านพอดีนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับ มาสอนวิธีการต่อปลั๊กสามช่องอย่างนี้นะครับ เราจะมีวิธีการต่ออย่างไรนะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดู อุปกรณ์ที่เราต้องใช้กันสักนิดนึงนะครับ ซึ่ง ตัวแรกก็จะเป็นชุดปลั๊กของมันอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีตัว ตัวบล็อกของมันเนาะ เอาไว้ยึดกับผนังนะครับ ก็คือแล้วก็จะมีหน้ากากสำหรับ ล็อก ปลั๊กของเรานะครับ อีกตัวหนึ่งคือจะเป็นหน้ากาก ปิดหัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วก็จะปิดอย่างนี้ ก็เราก็ทำการประกอบเข้าอย่างนี้เลยเนาะ ประกอบสามช่องอย่างนี้เลย จากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ ตัดสายไฟนะครับ คือสายไฟของเราเนี่ย เราจะต้องใช้ทั้งหมดอยู่ สี่เส้นด้วยกัน โดยตัดความยาว อ่า ถ้าเราถ้าผมคีบมาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ตัดความยาวประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการดัดเป็นรูปตัว U เนาะ อ่า ดัดเป็นรูปตัว U อย่างนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันเลยฮะ สายไฟสีน้ำตาลนะครับ คือจะเป็นสายลายนะครับ หรือว่าสายที่มีไฟนั่นเองนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเนาะ ให้เราทำการต่อ กระจายไฟจาก ปลั๊กไฟตัวที่หนึ่งนะครับ ปลั๊กไฟตัวที่หนึ่งเนาะ กระจายไฟมาหาปลั๊กไฟตัวที่สองนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการกระจายไฟจาก ปลั๊กไฟตัวที่สองมาหาปลั๊กไฟตัวที่สามนะครับ อ่า อย่างนี้เนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ต่อ สายลายเสร็จละ นะครับ ขั้นตอนถัดมาก็คือต่อสายนิวตันนะครับ ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็กระจายไฟจากปลั๊กตัวที่หนึ่งอ่ามาตัวที่สองแล้วก็กระจายจากตัวที่สองไปหาตัวที่สามเนาะ โอเคนะครับ ก็การต่อปลั๊ก อ่า ปลั๊กไฟเนาะสามช่อง ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนสองช่องนี้ ก็จะเป็นสำหรับต่อไฟเข้า อ่า เอาไฟเข้าสองเส้นนี้เนาะ ก็วิธีการต่อปลั๊ก สามช่องแบบนี้ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายสำหรับช่างหรือว่ามือใหม่ที่กำลังหัดทำนะครับ ก็ เอาวิธีนี้ไปใช้กันได้อ่าไม่ใช่วิธีนี้เนาะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้กันได้นะครับสำหรับใครที่ยังต่อไฟไม่เป็นต่อเต้ารับไม่เป็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ให้กับหลายๆคนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับอ่าเวลาผมอัพคลิปลงเนาะ ก็ได้จะอาจจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเป็นคนแรกนะครับ โอเคฮะ แล้วเราเจอกัน อี พี ถัดไปครับผม